สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วครับกับทีมงาน Fish Jung นะครับผมเบิร์ด Fish Jung ครับพี่ต้น
ต้นพี่จังครับ
สวัสดีวันนี้น้อง เอฟ ซี นะครับแนะนำหมายครับ มันชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเต้ยครับสวัสดีครับ
อ่า <laughs> อันนี้ก็เป็นคลองสุนัขหอนนะครับผม
หมาหอน
อ่าเออคลองคลองสุนัขหอนคลองหมาหอนนี่แหละ
เออ
ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะลงแพกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าแต่น้องบอกว่าปลาเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองดูนะครับผมวันนี้พี่ต้นพี่ทอมไม่มานะพี่ทอมไปไหนมา
พี่ต้อมเอ่อติดยิงแล้วครับไปไปดินเนอร์
ถ้ามามาช่วงนี้เนี่ยช่วงน้ำน้ำลงอ่ะก็จะได้เยอะพอสมควร
อ๋อแต่พี่วันนี้แค่เห็นตัวนี้ก็โอเคแล้ว
ได้แล้ว
เกิดแน่นอน วันนี้มีเกิดแน่นอนใช่ไหมพี่ต้นเกิดไหม
ใช่
ต้องกระพงต้องได้ไหมวันนี้
เจ็ดประตูน่ะพอแล้ว
นี่
โมยก่อน
โม้ไว้ก่อนไม่รู้ตนไม่รู้โอเคไปเริ่มสูบแพ้กันดีกว่า
โมยก่อน โอเค ไป
เริ่มต้นตรงนู้นเออ
เอาต้องอยู่นู่นเหรอ
พี่ต้นอยู่หน้า
มี เอฟ ซี น้องเต้ยครับแนะนำมา
นี่ครับบ๊ายบาย
อ่า
พี่เต้ยเตรียมน้ำปลา มีน้ำปลาใช่ไหม เดี๋ยวเอามา
เฮ้ยเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งพูดอย่างนั้น
เหรอ
เดี๋ยวแป๊กเดี๋ยวแป๊ก
อย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊กเดี๋ยวแป๊ก
เอ้ย
เป็นลางไม่ดี
มั่นใจ เตรียมตัวครับ
โอเค
ขาวเจ้าเลย
เออ ใส่แจ๋วเลยมองไม่เห็นอะไร
เห็นตัวเห็นตัวแห่เลย
เออ
เออโห
ดึงหน่อยดึงหน่อยเข้าเนี้ย ไม่มีเลยครับ เห็นเห็นเลยว่ามันมีไม่มีปลา
อืม
มัน
ใส ดูปกติเลย ติดปลาด้วย
ติดต่อ
ปลาเยอะอยู่ดิหยิบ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 เอ้ย
เชโด
เอ้ยเยอะ
โอ
Okay.
้ รอบนี้
ตอนนี้เกิดอยู่นะ โอ้หมอคางดำเยอะมากท่านผู้ชม อือ
อืมอืมเป็นสิบ
สิบสิบสิบ
มาช่วยเขากำจัดปลาหมอคางดำ
ดึงจัง
พอดี
โอ้ยดูนะโอ้โห
ได้อีกแล้วตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย อืม
ใช่
เริ่มมีอยู่ตรงตรงท้ายๆนี่มีอยู่
มันอยู่ริมๆนี่เอง มันไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ตัวอาปากเลย
ว้า อันนี้โนใช่ไหมตัวนี้โน
ไหนเออโนวันนั่นเล็กเกิน
เรียงขวามาเรื่อยพี่เบิร์ด
อะ
อ่า
อืมขวาขวาเออ เห็นตัวเลย
หมดเลยต้องรับพี่แล้วแหละ
ลงว่าลงว่าลงว่า
เออเรียกเรียกมาดิ
ฮะ เหรอ
จัดไป แต่กุ้ง
ไป ไปถึงไหนเนี่ย
อะไร
เอาไปไหนดีวะ
เอาพี่
เอางี้อ่ะเอา
โอ้โอ้
อย่ารีบมากเดี๋ยว
หน้าประตู
กิ่งไม้เอ้ย
อืม
ตอไม้เยอะ
ตรงกลางได้ปะ
พี่ลองหว่านดู
ได้อยู่ เห็นตัวเลยวะ
เห็นตัวไหม
เห็นไม่ใช่มามันเดินมามันเห็นตัววิ่ง
เห็นตัวมันใสตัวมันใส
น้ำใส ตกใจ
โอ้ย
ใหญ่จริงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอข้างดำใหญ่มากนะตรงนี้
เบิร์ดจับดิโชว์หน่อย
สี่นิ้ว
ใหญ่อยู่นะ
ห้านิ้ว
อืม
เฮ้ยต้นไม้มา
เอ้ย เอาต้นไม้มาด้วย
วนอยู่นะผมเห็นตัวปลาเลยอ่ะ เออ
น้ำมันใส
น้ำใสมาก
โอ้ใหญ่ว่ะ
ว้าว
โอ้
เฮ้ยมึง ยูจะถึงมากเลย ถึงมือ
โอ้เยอะว่ะตรงเนี้ย รถรถให้ต้องปลาใหญ่เหรอ
เยอะว่ะช่วยจับหน่อยดิ
เออ
อืมเยอะว่ะ
ไปไป
เออใหญ่จริงว่ะ
โอ้ใหญ่จริง
แม่กูยิ้มเลยเนี่ย
เออ
กำลังอยากได้นะ
แม่แม่แม่เราไม่เอาป่านี้
ไม่เอาปันนี้
โอ้รอบนี้ โหน้องเข้ามาไกลขนาดนี้คนเดียวเนี่ยนะโอ้สุดยอด
ใช่อยู่ ลูกก็จากมาด้วยไม่ยังไม่พาลูกมาด้วยเลย
โอ้ลูกเขา
ติดแกมากเลย
เด็กอยู่
บอกว่าเออบอกใหญ่วะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
บอก
เออว่ะ
ใหญ่จริงว่ะ
เอาเอาเอาไปก่อนตรงนี้
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
อืม
อือหือเลยอะ
ที่ว่าอยู่ตรงกลางต้นไป
เฮ้ยใหญ่จริงเบิร์ดเบิร์ดหันมาดูดิ
โอ้โห
เนี่ยใหญ่จริงเนี่ยอันเนี้ย
อืม
เออว่ะดูปลาดิเหี้ยใจจริง
โอ้
เต็มแล้วเอาเอาปลาขึ้นก่อน
โอ้พูดจริงว่ะ
เออเบิร์ดเอาปลากระบอกขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวมันจะ
ของแท้เลย น้องบอกว่าตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ดูดิ
เออใหญ่จริงเนี่ยเห็นปะ
อืม
โอ้ตัวนี้ใหญ่จริงว่ะพี่ต้น
โทษครับ
โอ้ เดี๋ยวข้างหน้าหน้าโดนแป๊บนึง
เอาเอา เลี้ยงครับเอาเอาเอา เหมือนกันเลย เอาเอาเอา อืม ของใกล้ๆมองเห็นปลาเลยนะอยู่
อ่า
ปลาแม่งแบบ
น้ำมันใส
มาแล้วปลาอะไรปลา
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
โดน
เฮ้ยกุ้งว่ะได้กุ้งแล้วได้กุ้งหนึ่งตัว
ว้าวเอ้ย
โอ้กุ้งมาแล้ ว
กุ้งมาแล้ว
ต้องเริ่มเขย่าแล้ว
เนี่ยกุ้งแล้วเทียน
เออเออ เบิร์ตตะกร้ากุ้งมา
หากุ้งอยู่ตั้งนาน อ๋อมันอยู่แถวๆนี้ มากุ้งมาแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
ใช้เท่ากันเลย
ไซส์สวย
ไม่ให้มันเกาะพื้นมาก
ลองลองตรงกลางสักทีปะล่ะ
ตะละพื้นไปเรื่อยๆ
ยิงเลย
เต็มเลยว่ะ
อือหือ
เออเริ่มเยอะว่ะต้น
ป้าหนูกินปะป้า
กิน
เฮียเตะอีกแล้ว
กูจะเข้าปากแล้วอะไรอยู่
ทิ้งสมองให้เพื่อนไปขี้กันมา
ช็อตเยอะๆเยอะๆถ้าช็อตเล็กๆไม่ต้องนั่นนะ
อืมอืมยุ้ยก็จะปิดเลยไงแต่ถ้ามันได้เยอะยุ้ยจะค้าง
เออ
ไม่ได้อยู่เยอะ
ยุ้ยได้อยู่
คือว่าแถวนี้เยอะว่ะปลาเยอะจริงว่ะ
เนี่ยเห็นปะตัวใหญ่ขึ้นด้วย
มันอยู่แถวนี้ว่ะ
อืม
อืม
ฮะ ปวดที่
เดี๋ยวลงน้ำก่อนนะ
เออ
เฮ้ยมันจะเกาะเรือปะเนี่ยเบิร์ด
ไม่เกาะเรือหรอกมันน่าจะอยู่ในแถวเนี้ยน่าจะเห็นที่เราอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วนะ
<laughs> โอ้เยอะมาก
จับใส่
เห็นปะเนี่ย
ไป
อ้าว ก็เห็นว่าก็เห็นเต็มต้นเลย
ไหน
อืมเห็นก็เห็น
โดนไหม
มาแล้วครับหนึ่ง หนึ่งสอง
โอ้โห
โอ้ยไม่น้อยนะเนี่ย
ตัวใหญ่จริงว่ะตรงเนี้ย
อืม
น้องเป๊ะเว้ย ปลาหมอคางแดง ไม่ดำละ มีสมาธิหน่อย
อุ๊ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ
โอ้โหทิ้งทิ้ง
หอยแมงภู่เหรอ
หอยแมงภู่อุ้ย
กลมเลยนะเอาแบบกลมเลย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมาด้วยกัน
ไป
แล้ว
อือหือพอดีเลย
เดี๋ยววันใคร
มาแล้วครับ
อยู่ริมๆเนาะ
โอ้โหตัวเล็กว่ะ
ก็มีตัวใหญ่อยู่
นี่โซ่ โอ้โหโห ไม่อยู่ริมว่ะ แล้วอยู่ริมฝั่งนี้ด้วยนะ
อืม มันเหมือนกับหลบ
อืม
แดดแต่จังหวะแดด
อืม เต็มเลยท่านผู้ชม
อืม
ถ้าจะขาย Fish jung ลงขายตายห่าเลย เห็นตัวปลาไหม
นี่ครับ
โอ้โหใหญ่
อืม
ต้องสมุนกระพงเลย
เหมือนนะ
อืม
น่าตกใจด้วย
ตัวเมื่อกี้แน่เลย
อะไรของกู
ไม่ติดเลยเหรอ
เอาเว้ย
ขึ้นมาแล้วเว้ย
เอาเว้ยโอ้โห
เฮ้ย
ทอดเลยว่ะ เนี่ยจิวยาเจไปแล้วมั้ง
ไม่หาจิ๋วไม่โดนเลยอะ
ยิงตัวเล็กอะใส่ถังทั้งหมดเลยได้เลยเนี่ยเยอะเลยเนี่ยกว่าจะกลับอีกเยอะเลยเนี่ย
มันเยอะ
ให้ต้นไปทำเองก็ได้ปะ
มันจะเยอะเกินไปเลยพี่ต้น
เหรอ
เอาตัวกลางๆดีกว่าใช่ผมสามนิ้วดีกว่า
เนี่ย โอ้โห
อ้าปากหวอเลย นี่ตรงนั้นสวยตรงนั้นสวย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
อุ้ยโทษโทษโทษเต็ม
อือหือ
ตอนนี้เรากำลังพายกันนะครับผมเรากลับกันไม่ได้นะพี่เบิร์ดนะ
กลับไปได้ครับ มันจะไกล
น้ำแรงมากโอ้โหเลย
มันจะไกลมันจะไกล ไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับแอดมินคน ปรับทิศทางนะครับ ใช่ไหมพี่ยุ้ย
ใช่แล้ว
เราจะมุ่งหน้าสู่ หัวหินครับหัวหินเราไปหัวหิน เราจะไปเราจะไปดำดูปะการังครับ
หัวหินหัวหิน
หัวหิน
ไปโผล่ที่หัวหินเลย
ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับ พอดีเรามีธุระด่วนนะครับ ก็เลยหว่านแค่ไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมมาหา เอฟ ซี นะพี่ต้น
นี่ครับ
โห
เกือบเต็มกระติกเหมือนกันนะครับ
ใช้ได้นะท่านผู้ชมเยอะอยู่นะโอเคครับ
อืม
ก็เป็นหมอกปลาหมอคางดำทั้งหมดเลยนะครับผม
ใช่ล้วนๆเลย
ต้นใช้ตาหนึ่งเซนหกศอกครับผม
ครับ
โอเคครับไปครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจแหฝรั่ง Fish jung นะครับ ก็มีสามช่องทางเลือกนะครับหนึ่งก็สั่ง Lazada นะครับสองก็สั่ง Shopee นะครับสามก็สั่งแอดมินโดยตรงนะครับ ก็สำหรับผมก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ